สวัสดีครับพี่น้องของไปสุสุคนครับผมวันนี้บ่าวตุ้มกับพาพี่พาน้องออกมาหาต่อนะครับ หรือกล่องสองทางไกลนะครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องบ้านบ่าวตุ้มช่วงนี้ก็เปลือกไม้ก็เริ่มอ่อนเริ่มนิ่มแล้วเนาะเฮาไปหาน้ำต้นไม้แห้งเบิ่งก่อนนะครับว่าเฮาสิพอต่อเอาเปลือกไม้ไปเฮ็ดรังบ่เนาะแบบนั้นจะตามง่ายกว่าเนาะครับบ่ไกลเนาะ ไปกันครับบ่รู้ว่าสิพอบ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ลมแห้งมื้อนี้ต่อนี่บินตามยากแท้แน่นอนล่ะครับ ไปครับไปหาต่อกันครับพี่น้อง ต้นนี้แหละครับพี่น้องต่อเพิ่นกำลังเอาเปลือกไม้หลายตัวหลายแม่เลยเด้อ เบิ่งก่อนครับว่า เอ่อ มีจักรังเนาะพี่น้องเส้นทางการบินไปมีจักรังนะครับต้นนี้เด้อ อยู่นี่มีต้นสองต้นเนาะต่อมักเข้าต้นนี้ครับเข้าหลายเลย ห้าสิบกว่าแม่พุ่นล่ะพี่น้องอยู่นี่ ย้อนแสงบ่เนาะเนาะ ต้นไม้ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะ กิ่ง นี่นะครับกิ่งนี่นะครับต่อนะครับกำลังเอาเปลือกไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ หันเด้อแม่ต่อ ทั้งหมดนี่นะครับ มันจะเอาเปลือกไม้เพียงทั้งเนาะเดี๋ยวเรา ส่องกล้องตามเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้อง นั่นเด้อแม่ตัวกำลังบินออกไปหมุนบินบินบินวนเนาะพี่น้อง ไปพี่เด้อครับไปน้ำมือเบาเบาตุ่มพี่ ไปพี่ครับพี่น้องลงยอดแถวๆนี้แหละครับ มันไปสูงแห้งเนาะมันลงไกลเนาะครับ แต่มันห่างไข่ๆคือจังตัวมันห่างหน่อยว่าซั่นก็เขาเอาแล้วเด้อพี่น้องห่างนี้ เป็นเป็นห่างๆเนาะพี่น้องเนาะ อีกเส้นหนึ่งไปทางพี่ครับ เส้นไปทางนี้นี่มันบังต้นไม้หลายไปแล้ววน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 แล้วพี่น้องวนแล้ว เห็นไหมไปแล้วไปแล้ววนแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง ไปใส่วนวนวนมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามโอ้ผมหัวบ่าวตุ้มมานี่ไปหนีคือเก่าพี่น้องนี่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  เดี๋ยวสองกล่องน้ำครับมันดัดล่มเนาะ ต่อ เดี๋ยวเนาะ โอ้ดัดลมแห้ง พยายามสิกลับมานี่ ดัดลมดัดลม ดัดลมมาดัดลมมา ดัดมา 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 สูงขึ้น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 สูงสูงสูง สูงสูงขึ้นสูงขึ้น สูงลงแล้วครับลงแล้วครับ ครับโอ้ยอยู่นี่ คือห้องห่างแต่มองเก่าคือเก่าครับพี่น้อง พี่เนาะบินมานี่เนาะหันเนาะครับนึกว่ามันสิไปพี่เนาะ ไปพี่ ดัดลมเข้ามาครับคือเก่าเขามองเก่าเลยครับ ไปน้ำเบิ้งครับ ครับพี่น้อง การนึกว่ามันต่อเพิ่นสิอยู่ต้นนี้เนาะพี่น้องเพิ่นโยดมาเนาะเพิ่นโยดพุ่นเด้อต้นไม้แห้งสองต้นไกลๆพุ่นครับส่องกล้องนำมา เพิ่นมาโยดลงนี่นึกว่ามันต่อสิอยู่นี่เนาะพี่น้อง บ่แม่นครับ เฮ้ยพุ่นดิแม่นบ่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ พี่น้อง โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง อยู่นี่อยู่นี่ห้างหนึงนี่ครับนี่นี่ห้างหนึงนี่ห้างหนึงครับพี่น้องนี่แม่นี่เป็นไกลไปพุ่นเด้งเด้ง ไกลไปไกลไปโอ้ไกลไปพุ่น นี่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 พี่น้องห้างหนึ่งโอ้บังเนาะพุ่นน่ะสูงสูงพุ่นนะครับ นี่นี่ห้างหนึ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องกล้องให้พี่น้อง ว่าสิเห็นบ่เนาะ ใส่เนาะพี่น้องบ่เห็นจะว่ากันเด้อกล้องมันใส่กับอันนี้มัน นี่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 อยู่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องอยู่งามนี่เนาะเดี๋ยวเด้อ เอ้ยมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่แหละครับอยู่นี่แหละห้างหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เนาะพี่น้อง กะมาจอดรถไปนี่เนาะครับ ว่าเจ้าของนี่พ้อต่อรังอยู่ต้นนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามาจากต้นแห้งเนาะ อ่าบ่าวตุ้มมายืนส่องกล้องกาดอยู่นี่นะครับ ปื๊ดครับแทงเข้านี่เลยครับพี่น้อง ต้นไม้แห้งต้นนี้ครับพี่น้องไปเฮาย่างไปเบิ่งนำกัน มันต้องมีรังเด้นี่มันแทงโยดเข้าย่อย่อยเข้าอยู่พี่น้อง ต้นไม้แห้งต้นนี้แหละครับ เดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนำกัน มีรังแน่นอนล่ะครับ ครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วรังต่อเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว พุ่นเด้อ มอเตอร์ไซค์เฮาอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง มา พาไปเบิ่งบานเห็นแล้วมันอยู่กาบไม้เลย ต้นไม้แห้งต้นจิกต้นจิก นี่พี่น้องโยดเหยียดโยดเหยียดลงนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เด้อรังต่อครับพี่น้อง ปลายมือบ่าวตุ้มกล้องอาจสิซูมบ่ได้เนาะครับ กล้องซูมบ่ได้ตัวนี้ อ่าโอ้ก็สิบ่ใหญ่เดะพี่น้องก็สอง สองฐานสามฐาน ถ้าบ่สูงเอาง่ายอยู่ครับเนาะ รังนี่สองฐาน ถ้าเก็บกับรังนั้นได้ก็สิได้หลายเติบเนาะ แต่รังนั้นคือสูงแรงแท้ เอาจั่งใด โยดเยดโยดเยดลงนี่แหละครับ ไปครับพี่น้องเรา อยู่โดนก็บ่ได้เจ้าของนาเพิ่นมาเพิ่นสิ ว่าเราเห็นอยู่ล้อนี้แล้วแล้วมันสิ เอายากเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องมาเอาเลย มื้อมาเอาครับผม ลงนี่ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลงนี่ล่ะ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้วล่ะครับ มันลมแรงพี่น้อง ต่อมันบินบินดัดลมเนาะพี่น้องเนาะ บินดัดลมแล้วแล้วทีนี้เราตามยากครับผม เราบ่สามารถที่สิแบบว่า มันไปตรงตรงได้เนาะครับ มันไปแล้วมันดัดลมมันเฮ็ดให้เรามันหายนะครับ เวลาเราส่องกล้องเนาะ บางเทื่อ เฮ็ดให้เราบ่เห็นต่อ <laughs> พี่น้อง คงสิกลับบ้านก่อนเนาะครับ คงสิ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวตุ้มครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ